มาค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงไพ่ยิปซีหรือไพ่ทาโร่กันนะคะ ไพ่ยิปซีหรือไพ่ทาโร่นั้นเป็นศาสตร์ศาสตร์หนึ่งนะคะ ที่ใช้ในการพยากรณ์กันนะคะ ไพ่ยิปซีจะแบ่งเป็นทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ใบนะคะ จะเป็นแบ่งเป็นสองชุด ไพ่ชุดใหญ่จะมี ยี่สิบสอง ใบ และก็ไพ่ชุดเล็กอีก ห้าสิบหก ใบนะคะ ไพ่ชุดใหญ่หรือไพ่เมเจอร์ มีไพ่ ยี่สิบสอง ใบ ซึ่งเป็นไพ่หลัก มีอิทธิพลมาก มีพลังอำนาจ มีอำนาจในการตัดสินใจที่แน่นอน ไพ่ชุดใหญ่ซึ่งเป็นตัวนำของไพ่ยิปซี ส่วนไพ่ชุดเล็กนั้นจะมี ห้าสิบหก ใบนะคะ เราแบ่งออกเป็น สี่ กลุ่ม กลุ่มแรกคือกลุ่มไพ่ไม้เท้า สัญลักษณ์ของพลังอำนาจ การตัดสินใจ ความรอบรู้ ความกระตือรือร้น ความขยัน เรื่องของการงานนะคะ ไพ่ไม้เท้าเทียบได้กับธาตุไฟ คือพวกญาณสังหรณ์ พลังจิต แรงดลใจ กลุ่มที่สอง ไพ่ถ้วย เป็นสัญลักษณ์ของความรัก ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ จิตใต้สำนึก เทียบได้กับธาตุน้ำ ก็คืออารมณ์ภายใน ความสุขสมหวัง กลุ่มที่สามก็คือไพ่เหรียญ เป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง เงินทอง ความร่ำรวย ทรัพย์สิน ของมีค่า เทียบได้กับธาตุดิน คือการปฏิบัติ ความต้องการทางโลก สิ่งตอบแทน ทรัพย์สินต่างๆ กลุ่มที่สี่ เป็นไพ่ดาบ สัญลักษณ์ของการต่อสู้ อุปสรรคปัญหา ความบากบั่น ความขัดแย้ง ความผิดหวัง ความเจ็บปวด ไพ่ดาบเทียบได้กับธาตุลม คือพวกจิตวิญญาณ การฟันฝ่าอุปสรรค การต่อสู้ การช่วงชิง ในเรื่องของอารมณ์ ความรู้สึกต่างๆ